ไอ้สิทธิ์ลูกพ่อ ไอ้หนู ลูกพ่อ
โซไม่ไหวแล้ว โซ
เป็นไรไปแล้ว
ขยับไม่ได้เลยพ่อพ่อจะหลุด
ชัยสิทธิ์ลูกพ่อ
หาพ่อ
ไม่เจอกันสักตั้งนานเลยนะลูก
พ่อ เศร้าจังเลย
เศร้าเรื่องอะไรล่ะลูก
พ่อทิ้งหนู
อย่าโทษพ่อเลยลูก
ไปที่ไหนก็ไม่มีใครต้อนรับ
ทำไมลูก
ขนาดจะปูเสือดูลิเกกรรมการยังด่าเลย
โอ้โหโอ้โห
เขาบอกว่าหนูปูแสงเก้าอี้ พ่อ
ลูก
อาพ่อขำอะไรเดี๋ยว
พ่อก็ เออเห็นเจ้าแล้วพ่อน่ะตื้นตันใจนะลูก
พ่อ จะกลับมาหาพ่อนะสิ
จะเป็นอะไรเนี่ยทำไมพูดจาแบบนั้นล่ะลูก
ใครเอากัญชาให้พ่อกูดูดปะเนี่ย
ไม่มีลูกไม่มี
จะหาพ่อนะสิ
พูดกับพ่อดีๆก็ได้ลูก
ดีๆ
ไอ้หนูเป็นยังไงบ้าง
มานอนแถววัดวัดโบสถ์สามโคก
เป็นยังไงล่ะลูก
ไปเช่าโรงแรมนอนโรงแรมดีนะพ่อข้างวัดเนี่ย
เป็นยังไงลูก
นอนนอนอยู่หนูวิ่งกัดหัวนิ้วโป้ตีน นอนไปกะว่าตื่นเช้ามาจะรีบเข้าเมืองมาหาพ่อ
แล้วทำไม
ผีหลอก
ผีหลอก
กำลังนอนอยู่เลยพ่อนอนอยู่ลืมตามาสลึมสลือตัวดำเมี่ยมเลย
มันยังไงกันลูก โอ้โห
เหมือนหนังที่หยดเลยพ่อ
ทำไมวะน่ะ โอ้โหน่ากลัว
มันมายืนอยู่ปลายเท้า
ทำยังไงลูก
หนูก็มองแล้วมันค่อยๆเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ
เข้ามาด้วยโอ้โห
ใจไม่ดีเลยจะหนีก็หนีไม่ได้มันเข้ามาใกล้ๆแล้วพ่อ
ใจไม่ดีแล้ว โอ้โห พ่อกลัว
ด้วยความกลัวไม่รู้จะทำยังไง หลิบหยิบรีโมทปิดแม่ม
ยังไปไม่ได้
ช่วงนี้ลิ้นไม่ดีเลยพ่อ
นะ
พ่อฮะ
เหรอ เป็นยังไงลูกพ่อ
นี่ใครเนี่ย
อ้าว จำไม่ได้
ขอบคุณไหมคะ
ใครอะ
น้องสาวของเจ้ายังไงแล้วลูก
น้องสาวเหรอ
ถูกต้อง
น่ารักจัง
ทำอะไรดีคะ
อยู่กับพี่ไหมพี่ไม่มีเมีย
จริงเหรอไหมคะ
อ่ะพ่อไม่รู้ไงหนูเป็นคนเอาพี่เอาน้อง
เฮ้ย เป็นคนรักพี่รักน้อง
เออก็พูดอย่างนี้นะสิ
มาด้วยกันมันหายไปไหนแล้ววะเนี่ย
นี่
อยากเป็นเจ้า
ลูกพ่อ ได้สิลูกพ่อน่ะตั้งใจเอาไว้อยู่แล้ว
ครับพ่อ
ว่าหากแม้ว่าสักวันหนึ่งเจ้าสำเร็จวิชา กลับมาขึ้นเฝ้าพ่อเวลาใด
ขอเดชะเสด็จพ่อ
กษัตริย์องค์ใหม่
กระหม่อมชั้นชัยสิทธิ์
พ่อจะขอมอบให้กับเจ้า
กลับมาหมอเฝ้าเสด็จพ่อแล้วพระเจ้าค่ะ ถวายผมด้วยครับ
กูปฏิวัติ
เดี๋ยว นี่ เด็กคนนี้เป็นใครกันเนี่ย
ก็หม่อมฉัน
เจ้าเป็นใครกัน
ชัยสิทธิ์พระเจ้าค่ะ
ชัยสิทธิ์นั่งอยู่นี่
เสียงเข้มด้วย โซไม่ไหวแล้ว
เสด็จพ่อ
โกหกเรากันนั้นหรือ การแต่งกายของเจ้า
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
มันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าไม่ใช่ลูกของเรา
นางสนมเนี่ยไปหาคอนแทคให้พ่อเขาใส่ดิ เขาดูยังไงว่ากูเป็นเจ้าอ่ะ
แต่งตัวถูกใจพ่อยืนขึ้นสิลูก
ครับพ่อ
โอ้โห
ชุดนี้ได้มาจากพระผู้เป็นแม่ ไอ้ควรแกใส่ขายพระอยู่
แล้วขายได้ไหมใส่ชุดนี้
อ่ะแต่งอย่างนี้ใครจะเช่าแล้วพ่อพระนะ
เลยต้องเอามาให้ลูกเหรอ
นู่นนะลูกพ่อ